มีสาวรถแห่ด้วย
วันนี้ก็แวะมาส่งอาหารตามเคยนะ เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะทำไมมีรถแห่ตรงนั้นด้วย ตามไปดูดีกว่า
พี่พี่รถแห่เขามีอะไรกันเหรอครับพี่
เอ้าไม่รู้เหรอ ตอนนี้เขากำลังแจกมอไซค์นะ ตอนนี้เขากำลังแจกให้ผู้โชคดีสดๆร้อนๆเลย
หรอจริงเหรอพี่เขาแจกจริงดิ
ใช่ รู้สึกว่าตอนนี้เขาแจกไปเจ็ดร้อยกว่าคันแล้วนะ คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคันที่เจ็ดร้อยสองไม่เชื่อเราลองไปดูกันไหม
มาทุกคนวันนี้เจอพี่ผู้โชคดีนะเดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์เขากันก่อนที่ใช่ผู้โชคดีที่ได้รับรถมอเตอร์ไซค์จากคาราบาวแดงใช่ไหมครับ
ใช่พี่เองครับ
โอ้ผมดีใจด้วยนะครับพี่เนี่ยผมกำลังอยากได้มอเตอร์ไซค์คันใหม่พอดีเลยพี่ทำยังไงครับ
แค่เขียนบีบแล้วก็ส่งฝาครับ
โอ้วิธีส่งง่ายมากๆเลยแบบนี้ผมต้องไปจัดบ้างแล้วแบบนี้ผมจะมีสิทธิ์แบบพี่ไหมครับ
มีสิทธิ์ทุกคนครับน้องจัดเลย
ใครอยากได้มอเตอร์ไซค์ใหม่ไปสร้างอาชีพอยากได้ทองล้านไปสร้างตัว ผมไปสืบวิธีส่งฝาชิงโชคมาแล้ว ง่ายๆ เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง และฝาคาราบาวคันโซเขียนคำว่าตามด้วยชื่อ นามสกุลและเบอร์โทร เขียนด้วยลายมือเท่านั้น บีบใส่ฝาส่งฝาที่กล่องคาราบาวแดงได้ที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน หรือส่งตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แค่นี้ก็ได้ลุ้นมอเตอร์ไซค์ทุกวันแล้ว เห็นมากับตาแล้วทั้งผู้โชคดีและเขาก็ยังส่งรถกันจริง ผมนี่รีบดื่มคาราบาวแดงราคาสิบบาทเองจะไม่ส่งฝาได้ไง เพื่อนๆรีบส่งฝากันเข้ามานะครับบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพแจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
เฮ้